ชาวราศีธนูของท่านที่เกิดในวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสาม มกราคมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ดูกันว่า ชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้ ดวงการงาน การเงิน ความรักโชคลาภและสุขภาพของท่าน จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เหมือนเช่นเคยนะครับ แอดมินขอให้ชาวราศีธนูสำรวมจิตให้เป็นสมาธิสัก สามสิบ วินาที เพื่อความแม่นยำของไพ่นะครับ โอเคครับ เราก็มาเข้าสู่การเปิดไพ่ทำนายดวงกันสำหรับชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ก่อนเปิดไพ่แอดมินก็ขอกล่าวคำอวยพรสำหรับชาวราศีธนูนะครับ ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญในชีวิตนะครับนะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดทั้งการงานการเงินความรักโชคลาภและสุขภาพ ขอให้ชาวราศีธนูจงสำเร็จสมดังปรารถนาในทุกๆประการนะครับ สถานการณ์ช่วงนี้ของท่านนะครับ เดือนนี้ The Temperance นะครับนะ จะมีการ Temperance ก็คือ ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับนะ เราจะเห็นว่าในรูปเนี่ยจะเป็นภาพของหญิงสาวนะครับ ตักน้ำจากแก้วหนึ่งเทเพียงอีกแก้วหนึ่งนะครับ เดือนนี้สำหรับ ใครหลายๆคนนะครับ ชาวราศีธนูจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนะ จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรอบๆตัวของชาวราศีธนูนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานของคุณนะครับนะ เรื่องของเพื่อนๆ คนรอบข้างต่างๆนะ ไม่ว่าในก่อนหน้านี้นะครับ คุณจะเอ่อเคยมีปัญหาอะไรกันก็แล้วแต่นะครับ เคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน เคยมีปัญหากับเพื่อน มีความไม่เข้าใจกัน หรือเรื่อง อ่าเรื่องงานของคุณเนี่ยนะครับนะ ไม่ค่อยจะคืบหน้าเท่าไหร่ แต่ว่า เดือนสิงหาคมนี้นะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย มันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากนะ จากเรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยดี เรื่องอะไรที่มันแย่ๆนะครับนะ มันจะถูกปรับเปลี่ยนให้ ให้ดีขึ้นน่ะ สถานการณ์ที่บางเรื่องกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ มันก็จะ แก้ไขได้ในเดือนนี้ เขาเรียกว่าสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นนะครับนะ สถานการณ์รอบข้าง ทั้งเรื่องการงานของคุณ เรื่องความสัมพันธ์ของคนรอบข้างที่มันไม่ดีเนี่ย มันจะเริ่มดีขึ้นเปลี่ยนแปลง มีการพูดคุย มีการปรับความเข้าใจกันนะครับนะ ให้สถานการณ์ต่างๆมันเริ่มคลี่คลายเบาบางแล้วก็ดีขึ้น ไพ่ Strength เราจะเห็นว่าไพ่ Strength นะครับเป็นไพ่ของผู้หญิงแกร่ง เป็นไพ่ของผู้หญิงที่ มีความแข็งแกร่งมีความเข้มแข็งเราจะเห็นว่าเราจะจากรูปเนี่ยจะเป็นหญิงสาวนะครับผู้สามารถสยบสิงโตได้เขาเรียกว่า เดือนนี้นะครับ คุณต้องเจอเรื่องราวอะไรหลายอย่างที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับนะความกดดันต่างๆของสิ่งแวดล้อมรอบข้างแต่ตัวคุณน่ะก็จะสามารถคลี่คลายปัญหาอุปสรรคแล้วก็จะผ่านไปได้การงานในเดือนนี้นะครับเขาเรียกว่าคุณน่ะสามารถทำผลงานทำยอดออกมาได้ดีนะ สมมติว่าคุณเป็น พนักงานระดับพนักงานบริษัทเนี่ยและเดือนนี้เขามีการประเมินผลมีการประเมินความสามารถในแต่ละเดือนแต่ละเดือนออกมานะครับเขาเรียกว่า ตัวคุณน่ะ ประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยม เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงในเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับยอดขายก็ดีการไปเจรจาการติดต่อการพูดคุยก็ดีคุณได้เป็นที่ยอมรับนะเป็นที่ยอมรับของ คนรอบข้างเป็นที่ยอมรับของคนรอบๆตัวและเป็นที่ยอมรับของ คนระดับสูงขึ้นไปเขาเรียกทำอะไรก็แล้วแต่ในเดือนนี้นะครับก็เรียกว่าจะมีความสำเร็จการเจรจาการติดต่อการพูดคุยงานนะครับนะหรือการไปดีลงานกับลูกค้าอะไรก็จะประสบความสำเร็จดีมีความสง่างามในตัวเองนะครับในเดือนนี้ ถึงแม้ว่า เอ่อเรื่องราวบางเรื่องเนี่ยมันจะทำให้คุณหนักใจค่อนข้างจะทำให้คุณวิตกกังวลแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ส่วนตัวเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณจะผ่านมันไปได้อย่างสง่างามในเดือนนี้อดทนนะครับนะ เรื่องบางเรื่องอาจจะมีบททดสอบทำเข้ามาทำให้คุณรู้สึกวุ่นวายใจไม่สบายใจบ้างแต่ทุกเรื่องในเดือนนี้คุณจะผ่านตลอดนะครับนะอดทนนิดนึงช่วงนี้ King of Wands เปิดสามใบตำแหน่งที่สามพระราชาถือไม้เท้าเดือนนี้การงานเติบโต การงานเจริญรุ่งเรืองในเดือนนี้นะครับนะการงานการติดต่อการเจรจาการพูดคุยงานก็สามารถผ่านไปโดยตลอด ไม่มีปัญหาอะไรถึงแม้ จะมีเรื่องราวสะดุดจะมีเรื่องราวทำให้คุณต้องสะดุดสะดุดแข้งสะดุดขาบ้างนะติดขัดบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยคุณก็จะผ่านไปตลอดนะครับนะ King of Wands เดือนนี้แอดมินมองในเรื่องของ หน้าที่การงานของคุณเดือนนี้นะครับนะคุณอาจจะมี การเจริญเขาเรียกว่าตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยคุณเจริญเจริญก้าวหน้าขึ้นมากในเดือนนี้นะครับนะตำแหน่งหน้าที่การงานเจริญผู้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะคอยให้การสนับสนุนคอยผลักดันให้คุณไปสู่ความสำเร็จตรงนี้ในเดือนนี้แอดมินมองว่าชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้นะครับหน้าที่การงานจะเลื่อนขั้นไปในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะของคนที่ทำงานในด้านของข้าราชการตำรวจก็ดีทหารก็ดีนะครับนะหรือข้าราชการพลเรือนนะเดือนนี้ มีโอกาสที่จะได้รับการปรับเลื่อนเงินเดือนปรับเลื่อนตำแหน่งหน้าที่ขึ้นไปให้สูงขึ้นจากนี้นะครับนะเขาเรียกว่ารับราชการ มีความเจริญก้าวหน้าได้รับเกียรติยศชื่อเสียงจากนี้ต่อไปแล้วก็การเงินของคุณนะครับก็จะมีคนคอยสนับสนุนคอยให้การช่วยเหลือปัญหาหนี้สินต่างๆที่คุณเคยมีมันจะเริ่มเบาบางนะคุณจะเริ่มสามารถปลดหนี้ได้ บางคนแอดมินยกตัวอย่างว่าคุณอาจจะเป็นหนี้อยู่หลายหมื่นหลายแสนแต่ว่าช่วงนี้เขาเรียกว่าการเงินของคุณมันเริ่มดีแล้วทั้งการงานการเงินของคุณแล้วก็เริ่มเคลียร์หนี้เคลียร์หนี้สินได้ปลดหนี้ปลดสินได้บางส่วนหรือบางคนเนี่ยอาจจะเคลียร์หนี้ได้หมดเลยนะครับ สามใบ Temperance Strength แล้วก็พระราชาถือไม้เท้าเนี่ย การงานการเงินถือว่าโอเคนะครับตอนนี้ ในเดือนนี้การงานของคุณถือว่า เจริญเติบโตการงานปังมากๆการเงินก็ดีนะ อุปสรรคปัญหามีถึงแม้ว่าจะ มีเข้ามาบ้างหรือทำให้คุณรู้สึกวุ่นวายไม่สบายใจแต่ก็ผ่านตลอด เรามาดูในเรื่องของความสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ความรักความสัมพันธ์ไพ่ห้าถ้วยนะครับไพ่ห้าถ้วยเราจะเห็นว่าเป็นไพ่ ห้าถ้วยนะเป็นภาพของ ผู้หญิงเนี่ยนะครับนะกำลังเหมือนเฉยเมยเหมือนปัญหาต่างๆมันทำให้คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อย เหมือนทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับ สิ่งต่างๆรอบตัวคุณนะครับนะตรงเนี้ย สถานการณ์ณปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนในที่ทำงานก็ดีนะครับหรือเรื่องความสัมพันธ์กับคนรักคุณก็ดีเอาเพราะความสัมพันธ์ก่อนนะ รู้สึกว่าบางคนก็ค่อนข้างต้องใช้ความอดทนนะครับนะอย่างถึงที่สุดเลย เพราะว่าบางทีเนี่ยคนใกล้ตัวคุณก็ไม่ค่อยจะเข้าใจคุณบางทีคุณก็ต้องแบบคอยปลอบใจตัวเองคอยปรับความเข้าใจให้ตัวเองอ่ะเหมือนคอยพูดปลอบตัวเองเนี่ยบางทีเนี่ย เออแอดมินจะว่าไงดีอ่ะคุณก็อยากได้ ให้คนอื่นเนี่ยเขาเข้าใจความรู้สึกของคุณบ้างนะแต่เดือนนี้บางสิ่งบางอย่างนะครับนะเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยบางที คุณเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้บางทีก็ต้องใช้ความอดทนนะครับบางสิ่งบางอย่างเหมือนพูดจากันไม่รู้เรื่อง ต่างคนต่างแบบใช้ทิฏฐิมานะเข้ามา เข้ามาพูดคุยกันบางคนมีทิฏฐิมานะเหมือนความเห็นไม่ตรงกันเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแวงได้ในเรื่องของความ ความสัมพันธ์ของของของคนรอบข้างเราแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างความรักด้วยตรงนี้มันต้องใช้ความอดทนแต่ถามว่าถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันถึงขั้นเลิกลาหย่าร้างไหมมันยังไม่ถึงแต่แค่ว่าช่วงนี้สังเกตตัวเองว่า คำพูดคำจาก็แต่ที่เราพูดกับแฟนของเรากับคนรักของเราเนี่ยมันรู้สึกว่าคุยกัน คุยกันได้ไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่เขาเรียกว่าคุยกันได้ไม่ค่อยราบรื่นนะครับนะตรงนี้เพราะต่างฝ่ายอาจจะเหนื่อยจากเรื่องงานเครียดจากปัญหาต่างๆเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเดือนนี้เอ้ยทำไมความรักความสัมพันธ์เดือนนี้มันมีปัญหาวะทำไมพูดจากันไม่กี่คำก็ เดี๋ยวมีเถียงกันมีทะเลาะกันยังไงเดือนนี้ความรักความเข้าใจนะครับก็ มีอะไรก็ขอให้พูดคุยกันแล้วกัน เราอย่าเพิ่งแบบอารมณ์เสียอย่าเพิ่งใช้ทิฐิอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ตัวเองนะครับนะเข้าใจว่าเดือนนี้เรื่องงานเรื่องอะไรมันก็มีความวุ่นวายอยู่ใช่ไหมเขาเรียกว่าการงานคุณกำลังไปได้ดีอะนะ การก็มีการติดต่อการเจรจาของลูกค้าเข้ามามันทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวคุณเองไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวบ้างหรือไม่ค่อยมีเวลาให้กับแฟนมันทำให้รู้สึกความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างมันก็เลยดูแย่ลงตอนนี้นะ Ace of Cup ไพ่หนึ่งถ้วยนะครับนะไพ่หนึ่งถ้วย การเริ่มต้นนะเขาเรียกว่าไพ่หนึ่งถ้วยเขาเรียกว่าการเริ่มต้นจากนี้ไปสิ่งดีๆกำลังเข้ามา สำหรับไพ่หนึ่งถ้วยแอดมินขอพูดไปในเรื่องนึงนะครับสำหรับ ชาวราศีธนูบางคนที่ยัง ไม่ได้มีงานบางคนยังว่างงานอยู่เพราะมีฝากถามมาด้วยเหมือนกันนะในคอมเมนต์ในอะไรว่าตอนนี้กำลังว่างงานอยากจะได้งานไปสมัครงานทิ้งไว้อะมีโอกาสจะเริ่มต้นงานในเดือนสิงหาคมนี้ได้ไหมนะครับแล้วก็ Eight of Cup ไพ่หนึ่งถ้วยนะครับในเดือนนี้ตัวคุณนะครับสามารถที่จะ มีโอกาสจะได้งานใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้นะบางคนเนี่ยเราไปสัมภาษณ์งานแล้วนะครับไปรองานใหม่หรือบางคนเนี่ยตกงานมาเป็นเดือนๆแล้วก็มีแต่ว่าเดือนนี้ คุณจะมีโอกาสได้งานใหม่จากการไปสัมภาษณ์การไปพูดคุยก็แล้วแต่บางคนเนี่ยคืออาจจะทำงานที่เก่าแหละแต่ว่ารู้สึกว่ารู้รู้สึกเบื่อหน่ายที่เก่าอยากจะเริ่มงาน อยากจะเปลี่ยนแปลงงานอยากอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะเริ่มต้นที่ใหม่ๆนะครับนะที่ที่มันดีกว่าที่ที่มีอนาคตมากกว่า ในเดือนนี้นะครับนะสิงหาคมสองห้าหกหกเนี่ยนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงคุณจะได้งานใหม่นะครับนะ จะได้งานใหม่ได้พบงานใหม่ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบในเดือนนี้เหมือนถูกใจคุณอะ บางคนทำงานที่เก่ารู้สึกว่าไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยมีความสุขก็เลยไปสมัครทิ้งไว้ก่อนแล้วดูว่าจะมีการเรียกสัมภาษณ์ไหมจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองเนี่ย ดีขึ้นกับปัจจุบันดีขึ้นกับเดิมไหมเดือนนี้นะครับนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานไปทางที่ดีขึ้นมีการสัมภาษณ์แล้วก็คุณจะได้ทำงานได้งานใหม่ในในงานที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วคุณมีความสุขอ่ะในเดือนนี้สำหรับใครหลายๆคนก็ถือว่าสิงหาคมก็จะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นที่ดีนะครับนะ Justice ไพ่แห่งความยุติธรรม ในเดือนนี้นะครับนะก็ ไพ่ Justice ความแห่งความยุติธรรมเนี่ย คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนะครับ ตรงไปตรงมานะลักษณะโดยรวมของชาวราศีธนูตรงไปตรงมาเป็นคนมีเหตุมีผลเป็นคนที่จะค่อนข้างที่จะเข้าใจผู้อื่น เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอะไรเอาใจเขามาใส่ใจเราอ่ะคุณเป็นคนที่จะแคร์ความรู้สึกของทุกคนนะใครทำดีกับคุณเนี่ยคุณจะเป็นคนที่แบบโอ้โหแบบเต็มที่เลยแต่ถ้าใครแบบ ร้ายกับคุณมาเวลาคุณแรงคุณแรงเขาแรงเขาร้ายคุณมาใช่เวลาคุณคุณก็ร้ายกลับเหมือนกันนะ เป็นคนที่มีความยุติธรรมกับตัวคุณเองแล้วก็ให้ความยุติธรรมกับตัวคนอื่นด้วยนะครับนะตัวคุณเนี่ยก็มีทั้งคนที่รักและคนที่เกลียดคุณนะครับนะคนที่รักของคนที่รักคุณเนี่ยเขาก็คอยช่วยเหลือคอยผลักดันให้คุณนะครับไปสู่ความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อนคุณหรือผู้บังคับบัญชาคุณก็ดีแต่คนที่เขาเกลียดคุณเนี่ยเขาก็หวังจะให้คุณแบบล่มจมแบบประเภทแบบไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้เลยก็มีฉะนั้นในเดือนนี้นะครับนะถึงแม้ว่าหน้าที่การงานของคุณนะครับการหน้าที่การงานคุณจะดี มีช่องทางมีอะไรก็แล้วแต่แต่ก็พยายามระมัดระวังคนที่เขาคิดไม่ดีนะครับที่ที่วางแผนคอยกลั่นแกล้งคอยให้ร้ายคุณเหมือนกันนะ ระมัดระวังมันมีตรงนี้เหมือนกันที่คอยคิดไม่ดีคอยจะกลั่นแกล้งคอยพูดจาแบบบูลลี่คุณให้ร้ายคอยเรียกแข้งเรียกขาในเดือนนี้ก็ระมัดระวังคนพวกนี้ไว้ด้วยนะครับนะหมั่นนั่งสมาธิเจริญภาวนาแล้วก็แผ่เมตตาให้มากๆในเดือนนี้นะครับ Page of Pentacles ไพ่ เด็กถือเหรียญเงินในเดือนนี้นะครับนะถึงแม้ว่าหน้าที่การงานอะไรหลายๆอย่างมันจะเริ่มดีเนี่ยแต่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ย ก็เรื่องในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับก็ขอให้ประหยัดนะครับเดือนนี้ใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่อย่าพยายามสุรุ่ยสุร่ายนะครับอย่าใช้จ่ายเกินตัว ความเป็นเด็กเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับเราทำอะไรก็แล้วแต่เฉพาะเรื่องการเงินเนี่ย เราอยากได้นั่นได้นี่ใช่อยากจะซื้ออยากจะซื้อซื้อนั่นซื้อนี่อ่ะแต่ว่า บางทีเราก็ขาดสติเกินไปไงใช้เงินจะเกินตัวใช้ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายบ้างแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เอ่ออารมณ์ในเดือนนี้ก็พยายามอย่า เป็นคนที่หงุดหงิดง่ายฉุนเฉียวง่ายอย่าเป็นคนที่โมโหนะครับนะ เพราะว่าเดือนนี้เขาเรียกว่าหลายๆคนชาวราศีธนูค่อนข้างที่จะ อารมณ์ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยขี้หงุดหงิดขี้โมโหอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายใครพูดจาอะไรไม่เข้าหูก็พร้อมที่จะ มีปากมีเสียงแล้วนะครับนะตรงนี้เพราะว่าไพ่เด็กตรงนี้ขึ้นมาบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะ มีอารมณ์ไม่ค่อยมั่นคงในเดือนนี้เดี๋ยวหงุดหงิดง่ายเดี๋ยวใครพูดจาอะไรไม่ค่อยดีพูดจาอะไรไม่เข้าหูเนี่ยก็พร้อมจะมีปากมีเสียงมีเรื่องมีราวได้แล้วยังไงเดือนนี้นะครับก็พยายามมีสติแล้วก็อย่าใช้อารมณ์ มากกว่าเหตุผลนะเพราะว่า หลายๆสิ่งหลายอย่างมันค่อนข้างจะประเดประดังเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าวุ่นวายกับชีวิตในช่วงเดือนนี้งานมันกำลังดีใช่ป่ะบางทีคุณก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรอบกับกับคนในครอบครัวหรือกับแฟนของคุณเนี่ย มันทำให้แบบ คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจคุณนะครับนะทำให้คุณรู้สึกเออหงุดหงิด หงุดหงิดง่ายไหมใครพูดจาอะไรไหมก็หูเราก็พร้อมที่จะระเบิดลงแล้ว ฉะนั้นเดือนนี้ก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงนะครับ เก้าถ้วย Nine of Cups ไพ่เก้าถ้วยเดือนนี้นะครับไพ่เก้าถ้วยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ โอเคถึงแม้ว่าความรักของคุณนะครับมันจะมีเรื่องมีราวให้แบบทำให้ตัวคุณมีปัญหากับแฟนบ้างมีปัญหากับคนที่คุณรักบ้างแต่อย่างน้อยๆนะ ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีเรื่องของการเลิกลาหย่าร้างหรือการเลิกกันหรือการเฮ้ย เราแยกกันอยู่ดีไหมเราถอยห่างกันดีไหมมันไม่มีนะสุดท้ายเนี่ย ทั้งตัวคุณและตัวคนรักของคุณนะครับก็จะกลับมาคืนดีมาพูดคุยกันมาปรับความเข้าใจกันมาเปิดใจคุยกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมช่วงนี้เราถึงมีปัญหาทำไมเราถึงพูดจากันไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยนะครับนะถึงแม้จะมีเรื่องไม่เข้าใจอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยจะหันหน้ากลับมามาพูดคุยกันมาปรับความเข้าใจกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ดีเรื่องส่วนตัวก็ดีหรือเรื่อง อะไรต่อมีอะไรทั้งหลายแหล่ก็ดีนะครับนะก็ถือโอเคนะเก้าถ้วย ความรักความสัมพันธ์ถึงแม้จะมีปัญหากันบ้างแต่สุดท้ายก็ กลับมาปรับความเข้าใจมาพูดคุยกัน นะ Four of Swords ไพ่สี่ดาบเดือนนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอเตือนเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะไพ่สี่ดาบนะครับยังไงคุณควรจะ หาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองเยอะๆนะอย่าเครียดมากอย่าหักโหมงานจนเกินไปนะครับไม่งั้นก็มีโอกาสเจ็บไข้ไม่เจ็บไข้ไม่สบายล้มหนอนมอนเสือเข้าโรงพยาบาลได้นะเขาบอกว่าในเดือนสิงหาคมของชาวราศีธนูพยายามรักษาสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีไม่งั้นก็ มีสิทธิ์จะเจ็บป่วยล้มหนอนมอนเสือเข้าแอดมิดนอนโรงพยาบาลได้ตรงนี้เงินบางทีเนี่ยเราหาได้เยอะก็จริงนะ อย่างคนรู้จักแอดมินเนี่ย บางเดือนนี่หาได้เป็นล้านนะครับนะแต่เจ็บไข้ไม่สบายเข้าโรงพยาบาลทีก็หมดเป็นแสนหมดเกือบล้านก็มีเหมือนกัน นะที่รู้รู้จักมาเนี่ยนะครับยังไงก็ สนุกกับงานได้หาเงินอย่างมีความสุขได้แต่ก็ต้อง save สุขภาพตัวเองนิดนึง นะบางทีหาได้ล้านนึงกว่าต้องแบบหมดเงินไป หก เจ็ด แปดแสนเนี่ยมันก็จะไม่คุ้มกันอีกนะครับนะ ดูแลตัวเองด้วยเรื่องสุขภาพเดือนนี้ และสุดท้าย Ten of Cup สรุปดีนะครับของชาวราศีธนูไพ่สิบถ้วยนะครับสุดท้ายไม่ว่าจะเป็น เรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ดีความรักระหว่างคู่รักก็ดีเกี่ยวกับหน้าที่การงานการเจริญเติบโตแล้วก็เรื่องการเงินก็ดีโดยรวมนะครับก็มีความสมบูรณ์แบบในตัวของมันเองนะ ชีวิตคุณก็จากที่เคยมีปัญหา ความรักมีปัญหาก็จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้พูดคุยกันการงานการเงินก็ถือว่าต่อจากนี้ไปก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนะแต่แค่ว่าในเดือนนี้ก็พยายามเรื่องการเงินก็อย่าใช้จ่ายเงินจนเกินตัวพยายามวางแผนถึงอนาคตวางแผนว่าจากนี้ต่อไปอ่ะเราจะมี ชีวิตเราจะ ไปในทิศทางใดกำหนดไว้เลยว่าอนาคตเราจะสร้างอะไร สร้างจากนี้เป็นยังไงความรักจะเป็นยังไงเราจะวางแผนครอบครัวยังไงวางแผนการงานการเงินแล้วการมีอนาคตครอบครัวที่ดีจากนี้จะเป็นอย่างไรครับให้วางแผนเอาไว้เลยแต่โดยรวมนะครับสรุปแล้วว่าการงานการเงินและความรักนะครับของชาวราศีธนูเดือนสิงหาคมนะครับ จะดีขึ้นยิ่งขึ้นไปในเดือนนี้นะ มีปัญหาอะไรก็ ค่อยๆพูดค่อยๆจาใจเย็นๆกันนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าดีมากในเดือนนี้นะ โอเคครับนี่ก็เป็นคำทำนายนะครับนะของชาวราศีธนูประจำเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจบนะครับ แอดมินก็กล่าวคำอวยพรนะครับขออาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับนะได้โปรดดลบันดาลให้ชาวราศีธนูทุกท่านนะครับจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญในชีวิตคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในสิ่งที่ดีๆขอให้ชาวราศีธนูจงสำเร็จสมดังปรารถนาในทุกๆประการนะครับและพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับผม สวัสดีครับ